วันนี้มีเมนูยำไส้ตันมาฝากค่ะ จริงๆมันก็ไม่ใช่ไส้ตันอย่างเดียวพรใส่หนวดปลาหมึกไปด้วย ตัวปลาหมึกเอาไว้ทำอย่างอื่นเอาหนวดปลาหมึกเอามายำแล้วก็ใส่หมูบดมันเหลืออยู่หน่อยนึงก็ใส่หมูบดไปซะด้วยเลย แต่ว่าหลักๆก็คือไส้ตันนั่นแหละซื้อไส้ตันมาเห็นของมันสดๆน่ากินเนาะ ก็เอามายำ พูดถึงว่า เมนู ยำไส้ตันมันเป็นได้ทั้งเมนูหลักเมนูรองเนาะจะเอามาทานกับข้าวก็ได้ ทำกับแกล้มก็ได้ทานเล่นๆก็ได้แซ่บๆเนาะจัดจ้าน เผ็ด เปรี้ยว เขาเรียกว่าสามรสเนาะได้รสชาติอ๋อ เมนูเรียกน้ำย่อยเมนูเจริญอาหารต้องนี่เลย ยำไส้ตันแซ่บๆจ้า รับรองอร่อยแน่นอน เผ็ดเวอร์แซ่บปากเลยอะพอแต่กรอบแบบนี้ถ้าไม่เผ็ดเลยมันก็ไม่ได้เนาะไม่อร่อยอ่ะพรว่ามัน ไม่สะใจยังไงไม่รู้อะเมนูอื่นพอได้ประเภทส้มตำ ยำลาบ ถ้ามันไม่แซ่บไม่จัดจ้านถึงส่วงมันก็ไม่ใช่อ่ะ เหมือนมัน ขาดอะไรไม่รู้แหละมันต้องอย่างนี้แหละเผ็ดหน่อยก็ต้องทนเอาเนาะ ก็อยากกินนี่ทำยังไงได้ ใครมีน้ำเก๊กฮวยมาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกันแน่เด้อ พอนะมีแต่ว่าไม่ได้กิน ยกเว้นว่าเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยนานๆที มีที่บ้านมีตลอดแหละเอาไว้เฉยๆเอาไว้ทำเท่ <laughs> ไม่กิน แค่ขวดนึงนี่กินได้โอ้โห หลายวันเลยแหละไอ้ลินมาทีนึงก็ นั่งกินกับเนี่ย กินของประเภทเนี้ย กินได้กินดีอ่ะถ้าประเภทยำ พวกส้มตำพวกตำโน่นตำเนี่ย ไม่ว่าตำป่าตำดอยทำอะไรก็แล้วแต่แหละ เป็นคนที่ชอบอาหารทางพื้นเพของภาคอีสานเนาะเพราะว่าอาหารทางอีสานเนี่ยมันไม่ค่อยมีคอเลสเตอรอลสูงเท่าที่ควรแต่ว่าพอก็ไม่ทานบางอย่างเนาะอย่างของดิบก็ไม่ทานพวก อะไรอะเขาเรียกลู่หรืออะไรอะที่ ใช้ สดๆอะมีเลือดสดๆแล้วก็มี เหมือนมันมีอะไรที่ขมๆมาด้วยพรก็เรียกไม่ถูกนะถ้าอย่างนั้นนะพรไม่กิน แต่ถ้าเป็นซุปหน่อไม้เป็นน้ำพริกปลาร้าเป็น ของทั่วไปเนี่ยที่เราเห็นแต่ถ้าเป็นเมนูพิเศษเฉพาะของเขาก็กินไม่เป็นเหมือนกัน เป็นเนี่ยพวกส้มตำ พวกซุปพวกยำต่างๆเนาะพวกป่น อย่างป่นปลาป่นปูอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นนะได้ เขาเรียกก้อยขมนึกออกแล้วก้อยขมก้อยขมมันกินไม่เป็น มันขมจริงอ่ะชื่อมันก้อยขมเนาะ ถ้าเป็นอย่างอื่นได้ ขนาดอึ่งพอยังเคยกินเลยไอ้นับภาษาอะไรเด้อ มาเด้อมาแต่โมอยู่มา รับรองเผ็ดน้ำตาไหล <laughs> อร่อยมาก แซ่บเวอร์มาเด้อจ้า ไม่โม้แล้วไม่พูดมากแล้ว แซ่บปากน้ำตาก็มา บ๊ายบายอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ้พรด้วยเด้อ จุ๊บจุ๊บไปละเด้อ เนี่ยเราล้างทำความสะอาดไส้ตันเสร็จก็เอามาตั้งน้ำให้เดือดเนาะน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไส้ตันลงไปต้มให้สุก ไม่ต้องสุกมากเด้อสุกมากเด้อมันจะไม่อร่อย ถ้าไม่สุกก็ไม่ได้นะคะ ไม่ทานของดิบๆสุกๆต้องให้สุกจริงๆแต่ไม่ใช่สุกจน เยอะเกินอ่ะมันจะเหนียวรสชาติมันจะเปลี่ยนไปอ่ะไม่อร่อย ต้องกะให้พอดีเนาะ